ชีวิตไม่เป็นแบบที่คิด แต่งไม่ถึงปีแฉนิสัยแท้จริงสามีเละ ขุมสมบัติ ปอย ตรีชฎา ย้ายเข้าตระกูลเศรษฐีภูเก็ตชีวิตไม่เป็นแบบที่คิด ส่องความรวย โอ๊คบรรลุหงหยก หนุ่มนักธุรกิจทายาทบ้านอาจ้อพิพิธภัณฑ์ร้านอาหารชื่อดังในเมืองภูเก็ตหวานใจของปอย ตรีชฎา โอ๊คบรรลุหงหยกหนุ่มนักธุรกิจทายาทบ้านอาจ้อร้านอาหารพิพิธภัณฑ์ชื่อดังในเมืองภูเก็ตที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2479 เป็นบ้านของหลวงอนุภาสพูดการ หรือจิ้นหวนหงหยกต้นตระกูลของโอ๊คบรรลุที่สำคัญโอ๊คบรรลุยังเป็นหวานใจปอย ตรีชฎาที่เตรียมเข้าพิธีวิวาห์ในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ข้อมูลธุรกิจของนายบรรลุหงหยกจากฐานข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจรของครีเดน ดาต้า พบรายชื่อนายบรรลุหงหยกปรากฏเป็นกรรมการบริษัท2แห่งดังนี้บริษัทฉลองทะเลเผาจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2561 โดยมีรายชื่อนายบรรลุหงหยกเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจการบริการด้านอาหารในภัตตาคาร ร้านอาหารปัจจุบันทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี 2564 รายได้ 2,327 บาท ขาดทุน 5,673 บาท ทรัพย์สินรวม 243,203 บาท หนี้สินรวม 16,000 บาท บริษัทเทียนหยินกรุ๊ปจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 5 กพ. 2557 โดยมีรายชื่อนายบรรลุหงหยกเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับกิจการซักอบรีดเสื้อผ้าปัจจุบันทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี 2563 รายได้ 12,548,881 บาท กำไร 1,030,820 บาท ปี 2564 รายได้ 3,166,737 บาท ขาดทุน 3,283,476 บาท ปี 2565 รายได้ 3,155,929 บาท ขาดทุน 2,851,526 บาท สินทรัพย์รวมในปี 2565 มีอยู่ที่ 19,621,863 บาท หนี้สินรวม 14,668,863 บาท หลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาสักพักใหญ่แล้วสำหรับคู่ของเจ้าสาวป้ายแดงปอย ตรีชฎา และเจ้าบ่าวโอ๊คบรรลุหอหีบงองูสอฤาษีทันทคาตหอหีบยอยักษ์กอไก่ ล่าสุดปอย ตรีชฎาออกมาได้เผยนิสัยแท้จริงของคุณสามีหลังแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้ตระกูลมหาเศรษฐีอย่างหงหยกบอกเลยว่าเธอนั้นเลือกคนไม่ผิดจริงๆโดยปอย ตรีชฎาได้โพสต์รูปภาพขณะสามีนั่งบีบหลอดยาสีฟันชนิดที่ว่าบีบจนหยดหมดสุดท้ายพร้อมระบุข้อความว่าคุ้มทุกหลอด ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าวิถีในหัวเท่าแก่โอ้แบบอย่างที่ดีของพ่อน่ารักเอากรรไกรตัดหลอด มันยังใช้ได้อีกหนอ